ครับสวัสดีครับวันนี้เที่ยงวัน นะครับวันพฤหัสบดีตอนเที่ยงนะครับ
บอกวันที่นะ
นะครับมาดูครูตึ๋งพาตะลุยนะครับวันนี้นะครับตะลุยตำมะละกอนะครับ ตำมะละกอรสเด็ดนะครับอยากกินอร่อยกินรสเด็ดต้องครูตึ๋งพาตะลุยตำ
เท่านั้นเหรอ
เท่านั้นนะครับที่ที่นี่ที่เดียวแห่งเดียวนะครับอทดพอเพียงนะครับ เราไม่ซื้อกินนะครับแต่เราจะทำกินเองปลูกเองกินเองนะครับนักเลงพอนะครับ นะครับ
วางมะนาวจะได้เข้าของ
ดูนะครับเส้นมะละกอนะครับอันนี้คือเราปลูกเองนะครับอทดพอเพียงนะครับข้างนอกต้นมะละกอนะครับของแท้แน่นอนเราไม่ได้ซื้อมาจากข้างนอกนะครับอันนี้คือ เส้นของมะละกอนะครับที่เรา ปลูกเองนะครับที่โรงเรียนนะครับ นะครับดูต่อไปนะครับ ตำพริกนะครับตำพริก หยิบเส้นใส่นิดหนึ่งนะครับไม่ให้ พริกกระเด็นนะครับ อร่อยไม่อร่อยต้องดูที่ เสียงครกนะครับ ครก กระทบสากนะครับ
มันก็รู้สึกว่าเหมือนมันหยาบเลย ขยับเลย แต่ข้างใน
ตำพริกเสร็จแล้วแล้วก็ อันดับแรกแล้วก็ เอาเครื่องเทศก่อนนะครับให้ได้เครื่องเทศก่อนนะครับนี่มะเขือ มะเขือเทศนะครับ หน้านี้นะครับอีสานบ้านเฮานะครับมี มะกอกนะครับต้องใส่มะกอกด้วยนะครับ ส้มตำถ้าไม่มีมะกอกนะครับ
เน่าผม
ไม่อร่อยนะครับต้องใส่มะกอกนะครับ
เน่าผม
แล้วก็มะนาว มะนาวนิดนึงนะครับ มันจะได้เป็นสามรสนะครับตำส้มตำสามรส มะนาวนะครับมะนาวเราก็ต้องใส่ใส่ทั้งเปลือกด้วยนะครับ เพื่อความหอม กับมะนาว เคล็ดลับเขาบอกว่าอยากอร่อยแล้วต้องใส่เครื่องปรุงก่อนนะครับอันนี้ปลาร้านะครับของจินตลานะครับแต่ไม่ใช่จินตลาพูนลาภนะครับ เจ้านี้อร่อยนะครับไม่ได้โฆษณานะครับกินกินที่ไรก็นัวนะครับ ต้มสุกเรียบร้อยอีสานไม่กินปลาดิบนะครับปลาร้าดิบนะครับทุกวันนี้ ต้มสุกนะครับปลอด ปลอดภัยไร้กังวล น้ำปลาก็ต้องเป็นของแท้นะครับน้ำปลาแท้นะครับ ทิพรส แท้นะครับ
ต้องต้องไปขั่วหอยเดียวนะ
ส่งตรงไหนก็ได้ ไลน์ก็ได้เฟซก็ได้ เพื่อน
ขอทัพพีนะครับขอทัพพีหน่อย ส้มตำนะครับขาดทัพพีไม่ได้นะครับ เราปรุงก่อนนะครับดูนะครับ
อืมหอม
นะครับดูนะครับสีสันนะครับ
รสชาติธรรมดา
กลิ่นมะนาวออกเลยอ่ะ
กลิ่นมะนาวกลิ่นเครื่องเทศออกแล้วนะครับ
อืม หอม
สดสดจากต้นนะครับปลูกเองกินเองนะครับไม่ต้องซื้อเศรษฐกิจพอเพียง
พี่ พี่ค่อย
แซ่บก็แซ่บแบบเบิ่งสีสันด้วยพี่น้องแล้ว
ไม่ใหญ่ก็ ที่จะถูกไป
จะเข้ากองนำแล้วมานั้น
สวยแน่อย่าเข้าห้อง
เอาของ
แขนสูงเลยค่ะ
เออแค่สูงมันก็เลยหลับตก
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออายิโนะโมโตะนะครับถึงแม้ว่าในน้ำปลาเขาจะ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ใส่เพิ่มรสชาติให้อร่อยนะครับแป้ง แป้งนัวนะครับอีสานเรียกแป้งนัวนะครับผงชูรส ใส่น้ำ น้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะครับเพื่อความ อร่อยนะครับ
มีพวกเข้าเลย
ดูนะครับสีสันนะครับ ยังไม่ชิมก็รู้แล้วว่าอร่อยนะครับโอ้น้ำลายน้ำลายสอ
อืมหอม
บ้านเฮาเอิ้นว่าน้ำลายแตก เออพี่น้องนะ
แต่แซ่บ
ดูนะครับดู รุ่นนี้ว่าแซ่บผมบอกจักคำเบาแล้ว
นี่ตำซะอีกว่าไงนะ
ฮะ
นั่นน่ะ
อืม
ตำหมดเลยอ่ะจ้า
เซอร์เฮอร์เบิร์ตบอก
ไม่พี่ก็ลองชิมก่อน
อืม
ไม่
เสียดาย
กลัวมันไม่อิ่ม
เพราะอยากมันจืดเลย
กลัวมันไม่อิ่ม
มันจืดบ่
ปรุงอี
ก็เอาบ่ทานไปเก็บผักมากิน
เสียดายก็ละวันนะ
เนาะ
อืม
ใส่ให้หมดใส่ให้หมด
แมน ก็มันน้ำมันหลาย
ใส่ให้หมดแต่ว่าเราก็เพิ่มนะครับ
ใช่ไอไอซิมก้อนซิมก้อนไอถึง อืมแต่ปลาแดกมันแสบอยู่แล้วเนาะ
ปลาแดกนัวนะครับ
อืม
สีสันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรสชาติ
ค่ะ
เบิ่งแต่สีครับพี่น้อง หหุ้งครับ
อืม
หุ้งเพิ่มนะครับ
โอ้ก็แสบแต่ อืม
ดูนะครับ อือหือ
อืม
สุดยอด
เอาใหม่เอาใหม่เอาท่าชิมเมื่อกี้ใหม่สิ
แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีครับพี่น้อง
ดังกรุบกรุบเลยอ่ะ
ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อแซ่บบ่แซ่บ
อืม อืม
สุดยอดครับ โอเคโอเคขอบคุณมากครับสำหรับ นะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องครูตึ๋งพาตะลุยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ